ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกับ 45 นาทีนะครับ ก็เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆยังคงได้รอยยิ้มกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ท่านไหนที่ไปบอลรองนะครับ <laughs> ผมก็ไปหลายคู่นะครับใน วิเคราะห์รวมอะเนาะ ปรากฏว่าบอลต่อนี่มาเกือบหมดเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่าทำไมนะครับทำไม ราคาที่เปิดออกมาเนี่ย มันจึงพอดีพอดีเลยทั้งที่ฟุตบอลเนี่ยมีแค่ผลแพ้ชนะเสมอ ชนะ เม็ดหนึ่งก็ได้นะครับ ทำไมจะต้องยิงให้มันมโหฬารใหญ่โตเกินราคาแต้มต่อ เพราะ นี่แหละครับนะ ฝากให้คิด <laughs> นะเราไปดูผลคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อคืนคู่ ที่เราให้ทัศนะเนี่ยเป็นคู่แรกของ แชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ 4 ทุ่มนะครับ โบโดกิมก็ไล่ถล่มดีกาสไป 4-0 นะครับ ดูวันเนี้ยดูไอเนี้ยนะครับ อะไรโลเนียเนี่ยนะครับ บุกไปถล่มเปเนวาซิตถึง 4-0 เห็นไหม บอลอย่างเงี้ยนะครับ โอ้โห การระบักเนี่ยยังบุกไปเอาชนะลินคอนเลสอิม 2-0 กินหมดนะบอลต่อเนี่ย มีไออาโบเอลนิโคเซียเนี่ยนะครับที่เอาชนะปีโตคิวได้แค่ 1-0 แต่ก็เสียครึ่งเดียวอ่ะ หรือไม่เสียเลยถ้าท่านไหนที่อยู่ 1 ลูกอ่ะผมเกือบไปคู่นี้แล้ว <laughs> เกือบไปแล้วนะครับ ดูเมาโม่นะครับ ไล่ถล่ม KI คักสวิกไป 4-1 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ FSC SB เนี่ยน่าจะเป็นสเตอัวหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ มัน ก็เสมอกับเบคาบี้เทวาวีฟไปนะครับ 1-1 เนี่ยคู่นี้ก็เกือบไปที่หน้าปอนี่แหละ <laughs> ดีนะ ไปเลือกถูกคู่นะครับ ดินาโมเคียฟดูนะครับ เจอกับปาติซานเบลเกตที่คิดว่ามันบอลมัน สไตล์เดียวกันน่ะ สไตล์ลูกใหญ่ลูกเบียดนะ สุดท้ายเนี่ยดูเดดินาโมเคียฟถล่มไปครึ่งโหล เอาชนะไป6-2 นะครับ แล้วก็ดูเนี่ยเฟเนวารอสนะครับ ไล่ถล่มเดอะนิวเซน 5-0 นะครับ ดูว่าบอลต่อ 2 ลูก 3 ลูกกินหมดเลยนะ อย่างเงี้ยมิดทิแลนด์เนี่ยบุกไปถล่ม ซันตาโคโลมา 3-0 โอ้โห ต่อ 2 ลูกกินน่ะ <coughs> คิดดูต้องขออภัยในเสียงด้วยนะครับ ไข้หวัดยังกลับมาอีกนะครับ เนี่ยเฟเนบาเช่นะครับ บุกไปชนะลูกาโน่ 4-3 นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยสปาร์ตาปาร์คบุกไปเยือน ก็ยังบุกไปเอาชนะชามล็อกโดเวอร์ไป 2-0 ดูดิ เมื่อคืนเนี่ย ใครสวนลองตายสถานเดียวเลยครับ บอลมันยิงขาดทุกคู่ แล้วก็กินเต็มทุกคู่เลยบอลต่อนะครับ บอลเท่าไหร่นะ 11 คู่ไหมเมื่อวานอะ 11 คู่ละมั้งนะ วันนี้นะครับ วันนี้ มีฟุตบอล 2 รายการนะครับ นั่นก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ มีตกค้างอยู่ 3 คู่นะครับ มีตกค้างอยู่ 3 คู่ แล้วก็จะมี ยูโรป้านะครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ อีก 5 คู่นะครับ รวมทั้งหมดก็ 8 คู่นะครับ เดี๋ยวเราดูในเรื่องของ Fixed Odds กับ handicap ในคลิปเดียวกันนี้เลยนะครับ ขอไปเริ่มที่ถ้วยใบใหญ่ก่อนนะครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกนะครับ 3 คู่คืนนี้นะครับ คู่แรกเนี่ย 6 ทุ่มครึ่งนะครับPAOK ซาโลนิก้านะครับ จะเจอกับโบเล็กบัญจาดูลูกต่อนะ ไล่ต่อตั้งแต่ลูกครึ่งควบ 2 จนนะปัจจุบันนะ2ลูกครึ่งนะเพื่อนๆว่าทำได้ไหม เมื่อคืนที่แล้วเนี่ยบอลต่อเละๆอย่างเงี้ยไล่ถล่มแล้วดูวันเนี้ยพอเปลี่ยนวัน เปลี่ยนนาฬิกาเปลี่ยนอาทิตย์แล้ว <laughs> ดูว่าไอบอลต่อยังจะมาไหมนะครับ คู่ตีหนึ่งลูโดโกเลตเลดการ์ดนะครับ ก็จะ เจอกับดินาโมมินเนี่ยก็ลูกควบอีกแล้วลูกควบลูกครึ่งเห็นไหม แล้วก็ถัดไปอีก 15 นาทีครับตีหนึ่งสิบห้าเซลเย่ไอทีมที่เราหัวเราะเยาะมันน่ะไม่รู้จักมันอ่ะ วันนี้เจอกับสโลวานบาติสลาวายังต่อด้วยนะไอเซลเย่ต่อปอครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู rate ราคาว่า มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คู่แรก 6 ทุ่มครึ่งนะครับ PAOK ซาโลนิก้าเจอกับโบเล็กเบนจาลูก้าโอ้โหชื่อเพราะด้วยนะ แต่ดูราคาต่อนะ ราคาต่อตอนนี้โอ้โห สังเกตโปรดสังเกตตรงนี้ ต่อ 2 ลูกควบอ่ะได้ 6 อ่ะ <laughs> เพิ่งเคยเห็นน่ะ2ลูกควบได้ 6 กระโดดไป 2 ลูกครึ่งยังไม่ได้เต็มเลยนะ 2 ลูกครึ่งยังได้น้ำแค่ 8-9 ก็น่าจะเป็น-10แหละเพื่อนๆเนี่ย-10 2ฝั่ง เห็นไหมแต่เจ้ากินทั้งคู่เลยไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนอ่ะใช่ไหม โอ้โหราคาต้องบอกว่า ไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไงนะครับไม่รู้จะวิเคราะห์ยังไง ไม่มีในตำราพูดง่ายๆราคามากมายก่ายกองขนาดนี้ไม่มีในตำรานะครับ ก็อยู่ที่ เซนส์ล้วนๆเลยว่าเมื่อคืนบอลต่อเข้าหมดวันนี้บอลต่อยังจะมาไหม ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ถ้าถามความรู้สึกส่วนตัวผมนะ ผมว่าโอ้โหราคามันต่อมากมายก่ายกองขนาดนี้นะ แต่มันย้ายวันอ่ะมันย้ายวันมันก็น่าจะเปลี่ยนทิศแล้วไปอยู่โบแลกบัญจา <laughs> อันนี้แบบไม่มีเนื้อหาเลยนะเพราะว่าดูแล้ว ไม่รู้จะเอาอะไรมาวิเคราะห์อ่ะดูครับโน บอลมันไหลไปต่อข้างเดียวอ่ะพูดง่ายๆบอลไหลข้างเดียวอ่ะ บอลไหลข้างเดียวแหมเมื่อคืนวันอังคารมันก็ให้บอลต่อกินเละหมดแล้วนะ วันนี้ยังจะให้บอลต่อกินอีกแล้วเจ้าจะเอาบ้านที่ไหนอยู่อ่ะ ใช่ไหม ผมว่าอยู่บอลเหล็กบัญจาครับวันเนี้ย ง่ายๆอย่างเงี้ยเหตุผล เพราะตัวอื่นมันวิเคราะห์ยังไงอ่ะมันวิเคราะห์ไม่ได้เลทเลิดดูอะไรไม่ได้เลยครับ อ่ะถ้าดูลูกครึ่งควบ2อ่ะเอาตัวตั้งก็ได้อ่ะ ลูกครึ่งควบ2ใช่ไหม จ่าย fixed odds ที่ PAOK เนี่ย 1.22 ใช่ไหม หน้าเสมอ 5.5 แล้วก็จ่ายให้บัวเหล็กบัญจาเนี่ย 10 ไม่ผ่านสักตัว ไม่ผ่านเลยนะครับ คือต่อให้เราลดราคาลงไปว่า PAOK จะยิงได้2ลูกนะครับก็เพราะว่า ถ้า fixed odds ที่ลูกครึ่งเนี่ย มันต่ำกว่าเกณฑ์หมดนะครับมันต่ำกว่าเกณฑ์หมดก็หมายถึงว่า ไอ้พวกเนี้ยชุดเนี้ย มันผ่านที่ราคาลูกครึ่ง นะครับ เพราะงั้นบอกว่าถ้าบอกว่าที่ fixed odds ตัวเนี้ยมันผ่านที่ราคาลูกครึ่งอย่างนั้นแสดงว่าเต็มที่ PAOK น่าจะยิงได้2ลูกเลย ใช่ไหมน่าจะยิงได้2ลูกเลย เพราะพอ rate ถัดมาเนี่ย ไม่ผ่านเลย พูดง่ายๆว่า เดี๋ยวนะ rate 2ลูกมันก็ผ่านนะเว้ยเนี่ย rate 2ลูกมันก็ผ่านนะถ้าตรงนี้ลูกครึ่งควบ2ย้ายมาเป็นตรงนี้2ลูกมันผ่านอีกนะเนี่ย rate 2ลูกก็ผ่านนะ แต่อันเดียวอะที่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบอลรองบ้างแล้วอะ ไม่งั้นตายครับตายอย่างเดียวอะ2วันเนี่ย หมดกัน <laughs> บอร์ดเนี่ยหมดกันใช่ไหม เอาตัวเดียวคือ สวนนะครับอยู่บอลเล็กบัญจานะครับ คู่ที่2คู่ที่2นี้พอได้ครับตีหนึ่งนะครับโรโดโกเรตเลดการ์ดจะเจอกับดีนาโมมินนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าเปิดมาลูกครึ่ง ราคาบอร์ดมาตรฐานนะก็ยังอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับดูดีด้วยเพราะว่าตอนเปิดเนี่ยลูกครึ่ง-5นะครับน้ำ 2.05 ลงมาเหลือ-10นะครับ ทีนี้ไปดูที่ราคา rate ลูกครึ่งเนี่ย fixed odds มันผ่านไหมนะครับ fixed odds ต้องบอกว่า ปริ่ม เนี่ยผมมองว่ามันน่าจะชนะได้ลูโดโกเรตเลดการ์ดอะ แต่ต้องไปลุ้นหนักเอาเม็ดที่2นะครับซึ่ง พอไปลุ้นหนักเอาเม็ดที่2เพื่อนๆก็ดูน้ำสิ นี่เห็นไหม น้ำเนี่ยมันจ่าย 7-3 มันก็ค่อนข้างบ่งบอกแล้วว่าไอ้ลูโดโกเรตเนี่ยมันน่าจะยิงแล้วแหละ เม็ดจะบวกหรือไม่บวกไม่รู้นะ แต่คิดว่าลูโดโกเรตมีสกอร์แล้วนะครับ มีสกอร์แล้ว แล้วก็ ดูจากราคา handicap ครึ่งแรก ซึ่งก็ต่อ ค่อนข้างดีด้วยนะครับ สูงแรกก็อย่างนี้ด้วย คู่นี้ยังไงก็ต้องกัดฟันอยู่ลูโดโกเรตครับ ถ้าโดนก็โดนหูหนึ่ง นะครับนะอยู่ที่ราคานี้นะ ถ้าอยู่ตรงเนี้ย ก็ลุ้น ปัสสาวะเหนียวหน่อยแหละ <laughs> นะ นี่ลูโดโกเรตนะครับนะ คู่ที่3พับลิคัมเชลเย่นะครับเซลเย่พับลิคัมเซลเย่จะเจอกับสโลวานบาติสลาวานะครับ ราคาตั้งต้นเนี่ยให้เจ้าบ้านเซลเย่เป็นต่อที่เสมอบวก10แล้วก็ไหลมาตาม step ที่ป-5นะครับไม่ได้ผิดแผกอย่างไรนะครับ แต่ดูตรงเนี้ย ทำไมมันชอบจังหวะมัน ไอเซลเย่จะมาอีกเหรอนะครับ ดูราคาเนี่ยมันโอ้โหมันแข็งกว่าเลยนะ คือถ้าดูราคาดูจาก fixed odds นะครับ fixed odds ดูจาก handicap ครึ่งแรกเต็มแมตช์ ทั้งหลายเนี่ยผมมองว่า เซลเย่ไม่น่าแพ้ นะครับเซลเย่ไม่น่าแพ้จะชนะได้ไหมก็อยู่ที่จังหวะและโอกาสแล้วแหละ นะครับเพราะงั้นเนี่ย ถามว่าใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยอยู่บอลต่อ2นะครับก็คืออยู่พับลิคัมเซลเย่นะครับกับลูโดโกเรตนะครับอยู่รองตัวหนึ่ง โบแลกบัญจาดูนะครับดู ทีนี้บางท่านบอกว่านะไหนว่าบอลต่อจะไม่มา ก็อันเนี้ยมันอาจจะไม่มาแต่ว่ามันจะเสียหูนึงอ่ะ ถ้ามันจะเสียมันจะเสียหูนึงอ่ะเนี่ย ก็วัดอยู่ต่อดีกว่านะครับเพราะดูแล้ว เรทราคา มันโอเคอ่ะนะ แต่ตัวเนี้ย ลองมาตัวเดียวเนี่ยแหละ <laughs> ประมาณนี้ก็ฟังปูพื้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ดูได้ดู handicap แล้วก็ fixed odds นะครับนี่คือจุดประสงค์หลักนะครับ นี่คือจุดประสงค์หลักที่ผม ทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นราคา ได้เห็นลักษณะของ Fixed Odds handicap เปิดไหลนะครับส่วนในความถูกต้องเนี่ย มันไม่มีใครหรอกให้ถูกได้ทั้งหมดให้บอลเป็น10คู่อย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นเพื่อนๆถึงสังเกตไงว่า เวลาผมให้ทัศนะผมจะเจาะเพียงคู่เดียว เห็นไหม ผมไม่ได้มาให้หวานนะ แต่เนี้ย จะมาบอกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันก็ต้องให้คึกคื้นหน่อยใช่ไหมล่ะมันก็ต้อง ทำอะไรให้มันน่าติดตามจะมานั่งอ่านแต่ ตัวเลขเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็เบื่อไงเราก็ต้องบวกทัศนะลงไปด้วยแต่ไอ ตัวทัศนะเนี่ย มันก็ว่าไปตามตัวเลขไงมันไม่ได้แบบ เพ่งกระแสจิตเหมือนในคู่เดียวตอนค่ำอ่ะนะ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราย้ายวิกไปที่ Conference League นะครับมีทั้งหมด5คู่นะครับมีทั้งหมด5คู่ มีก่อน6ทุ่ม2คู่นะครับ4ทุ่มเนี่ยสตูก้าจะเจอกับพิวนิกนะครับ นะแล้วก็5ทุ่มนะครับลิก้าจะเจอกับ สลาสวล็อกคาวนะครับแล้วก็6ทุ่ม บาตูมี่เจอกับทูซิสนะครับตี 1 AKA 10 เจอกับอินเตอร์คัพ ตี 1:45 นะครับคริสตันวิลจะเจอกับ FK Orda นะครับ ไม่ค่อยรู้จักใครเลยนะ <laughs> ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นี่นะครับไป คู่แรกนะครับสตูก้าเจอกับพิวนิกสนามกลางอีกแล้วนะครับสนามกลางอีกแล้ว rate ขยับจากเสมอบวก10 8 3ไปเป็นปลบ5พอดีเป็นราคามาตรฐานปกตินะครับ แล้วก็ rate เนี่ย ค่อนข้างคล้ายคลึงกับไอ้เจ้า เซลเย่ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดู ค่อนข้างคล้ายคลึงกับไอเซลเย่นี่เห็นไหม rate แทบจะตัวเดียวกันเลยเพราะงั้นคู่เนี้ย ยังไงก็ต้องอยู่สตูก้านะครับ นะดู น่าจะต้องอยู่สตูก้ามาตาม เหมือนพูดง่ายๆว่าเข้าตามตอกออกตามประตูเลยอะราคาก็ไหลจากบวก10ไปเป็นปลบ5นะครับ rate ต่างๆก็อย่างนี้นะครับอยู่สตูก้านะครับคู่แรก คู่ที่2 5ทุ่ม ลิก้าจะเจอกับสลาดวล็อกคาวนะครับ โอ้โหคู่นี้นี่แหละน่ากลัวหน่อยนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ปอน้ำดำแล้วมันเป็นปอน้ำแดงแล้วแล้วก็ หน้าเสมอได้ค่อนข้างสูงด้วยเนี่ยทั้ง เต็มเกมแล้วก็45นาทีเนี่ยเห็นไหม แล้วบอลสูสีไม่สูสีก็ดูสูงแรกเนี่ยเปิดมาครึ่งควบเองอะ เห็นไหม เพราะงั้นคู่นี้ดูจากแนวโน้มนะ ดูจากแนวโน้มนะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเดี๋ยวนะ ทำไม อ๋อ ลืมไป ไอ้ตรงเนี้ยเพื่อนๆดูดีๆ ตอนราคาสตาร์ทเนี่ยมันให้ วล็อกคาวนะต่อปอนะ แล้วต่อปอได้เต็มแต่มาตอนเนี้ยได้เต็มไม่ต้องต่อปอแล้ว ไอ้ราคาแบบนี้เอาอีกแล้วนะครับซึ่งที่เราสังเกตมาเนี่ย จากต่อเสมอขาว ใช่ไหม กลายมาเป็น ได้8เนี่ยมากลายมาเป็นได้เต็มเนี่ยไม่มาสักทีเลย2ครั้งละที่เราจับจุด แต่อันเนี้ยหน้าปอแล้วมาอย่างเงี้ยโอ้โห ผมว่า อันนี้น่าจะมาแล้วสำหรับบอลรองอย่างลิก้านะ แต่ว่าในหน้า <coughs> เนี้ย เขาให้ลิก้าเป็นต่อแล้วอะดิเห็นไหม จากเป็นรองปอเนี่ยตอนนี้มาต่อปอแล้วเนี่ยในหน้าเอกชนเนี่ย เพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องกัดฟันอยู่ลิก้าแล้วแหละอย่างเงี้ย ลืมไปไม่ได้ดูบอร์ดมาตรฐานนะ ดูบอร์ดมาตรฐานนี่ราคามันตรงกันข้ามเหมือนพลิกฝ่ามือเลยอะ จากบอลต่อปอกลายเป็นบอลรองปอเลยอะ <laughs> มันใช่เหรอวะเนี่ย <laughs> ยูริก้ายูริก้านะครับยูริก้าถ้ามีหน้าเสมออย่างนี้ก็ต้องยูริก้าแล้วนะครับ นะขออภัยไม่ได้ดูไอ้บรรทัดล่างเนี่ย อะราคาสลับแบบนี้ดูจะมาไหมวันนี้ แต่ก่อนเนี่ยเราดูจากเสมอใช่ไหม10ได้8เนี่ย ตอนแรกต่อเขาอย่างนี้นะอันนี้หมายไม่ใช่คู่นี้นะหมายถึงที่เราจับทางมา2ครั้งเนี่ย แล้วผมบอกว่าเฮ้ย พอมันต่อเสมอ10ได้8มันกลายมาเป็นบอลรอง10ได้10ซะงั้น แบบนี้ต้องอยู่ตัวตรงข้ามแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ใช่นะ ปรากฏว่าไม่ใช่ไอ้ตัวนี้ก็มาอยู่ดี ไอ้ที่เคยเป็นต่อแล้วมาเป็นรองเนี่ยมาอยู่ดีนะครับ แล้วดูไอ้ถ้ามันขยับไปที่ราคาหน้าปอดูซิว่า ไอ้ลิก้าจะมาไหม จากบอลรองปอเป็นบอลต่อปอเนี่ยดูลิก้ามันจะมาไหมหรือจะกล้าแพ้อีกนะครับเพราะงั้นคู่นี้ขออยู่ลิก้านะ ยืดยาวจังเลยคู่นี้ ดีนาโมบาตูมี่นะครับบาตูมี่ มาแล้วเว้ย เปิดมา1ลูกน่าจะ1ลูกน่าจะลบนะ1ลูกน่าจะขาวแหละและอยู่ตัวรองได้ลบ10ใช่ไหม แล้วก็ขยับจากลูก88มาเป็นลูกควบเลยนะครับโอ้โหทำไมมันแรงจังอะ ดูราคา1ลูก1ลูกเนี่ย บุกแน่นอนครับดินาโมบาตูมี่นะครับแต่บุกแล้วจะทำได้หรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งนะ อีกเรื่องหนึ่งนะ ดูตามเรทราคานี่นะ เม็ดหนึ่งต้องมีละดินาโมบาตูมี่นะเม็ดหนึ่งต้องมีซึ่งมันก็สอดคล้องกับราคาที่เขาให้1ลูกได้64เนี่ย สอดโอ้โหครึ่งแรกต่อครึ่งลูกได้88เองนะ ปอได้แค่53เองครับโอ้โห เนี่ยดูราคาแบบเนี้ยนะครับ มีโอกาสอะลุ้นเม็ด2อะเนี่ย มีโอกาสอะเม็ดหนึ่งต้องมีแล้วแหละลุ้นเม็ด2อะ เพราะงั้นคู่นี้ก็ต้องกัดฟันอยู่ดีนาโมบาตูมี่นะครับ ถ้ามีราคา1ลูกน้ำตรงเนี้ยสวยๆสัก7หน่อยๆเนี่ยน่าอยู่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆที่เลือกไม่ได้ก็ต้องไปลูกควบนี่แหละ แต่ขออยู่ดีนาโมบาตูมี่นะครับ ไปคู่ต่อไป โอ้โห AKA 10 เนี่ยเพื่อนๆดูดิ <laughs> เปิดมา3ลูกควบ นะครับตอนราคาเริ่มต้นเนี่ย3ลูกครึ่ง ตอนนี้เหลือ3ลูกควบนะครับ แล้วดู fixed odds อย่างงี้จะให้ผมพูดยังไงอะ มันอธิบายไม่ได้ มันดูแบบ โอ้โห ต่อเป็นต้องยิง4เม็ด AKA 10 จะยิงอินเตอร์คัพ4เม็ดได้ไหม เพื่อนๆตัดสินใจเอาแล้วกัน <laughs> คู่นี้ไม่อยากพูดเลย4เม็ด เป็นผมผมลองอ่ะ เอา ไม่คิดเยอะ เป็นผมผมลองเลย มันยิง5เม็ด4เม็ดให้มันไปเลย ไม่รู้จะว่ายังไงอ่ะ fixed odds แบบเนี้ยนะครับ คู่สุดท้ายคลิปสตันวิลเจอกับ FK ออด้านะครับ เขายกให้ไอทีมเยือนออด้าบุกมาต่อนะ จากป-10เป็นป-10มาแหละ ดูแล้ว น้ำหนักมันยังอยู่ที่ออด้านะ น้ำหนักมันยังอยู่ที่ออด้านะ อยู่ออด้าแล้วกันครับคู่นี้นะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ2ถ้วย ยุโรปนะครับ ทั้ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ แล้วก็ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็ยังไงก็ ค่อยๆคิด ค่อยๆดูครับ บอลยุโรปเนี่ยมันไปได้หมด มันไปได้หมดไอ้ราคาที่ไม่น่าได้มันก็ได้ครับ เมื่อคืนนี้นะไหม ราคาที่น่าได้มันกลับไม่ได้นะ เพราะงั้นใจเย็นๆนะครับ ว่าฟุตบอลลีกกำลังจะกลับมาเยอะแยะนะครับ เก็บทุนไว้ก่อน เก็บทุนไว้ก่อน อย่าเพิ่งหักโหม เดี๋ยวพอฤดูกาลใหม่เปิด นั่งมองเพื่อนๆลงทุนตายเลย <laughs> ตายเลย มาเศร้าตอนช่วงก่อนเปิดฤดูนี่ไม่ได้นะ ใจเย็นๆ เล่นเอา ลงทุนเอาแค่พอสนุกนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะได้นะครับ ที่ LINE ID เนี่ย ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที่เดียว TDEDNA MOO นะครับ ประมาณนี้มีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันรอบค่ำครับ ช่วงนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ